นอทกองสลากพลัสทุ่มซื้อลิขสิทธิ์อาเซียนคัพประเดิมบู๊ฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 มหากาพย์ประเทศไทยที่เป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอล AFF มิตซูบิชิ อิเล็คทริก คัพ 2022 จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณนอท CEO กองสลากพลัสตัดสินใจจัดแถลงข่าวผ่านเฟซบุ๊กหน้าเพจตัวเอง ประกาศทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอล AFF มิตซูบิชิ อิเล็คทริก คัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดย CEO หนุ่มไฟแรงเปิดเผยสั้นๆว่าวันนี้ผมมาไลฟ์สดแจ้งข่าวดีสั้นๆ จากที่เราไม่มีฟุตบอลไทยลงเตะรายการเอเชียนคัพได้ดูกัน ต้องไปดูกันตามช่องทางธรรมชาติ ตอนนี้กองสลากพลัสได้ตัดสินใจมอบของขวัญปีใหม่ให้คนไทย ด้วยการตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด AFF Mitsubishi Electric 2022 เริ่มต้นถ่ายทอดสดวันจันทร์นี้ไทยกับฟิลิปปินส์เวลา 19:30 น.ซึ่งเราจะถ่ายทอดสดทางช่อง 9 เราจะมีบอลไทยได้ดูกันแล้ว เสี่ยน็อตยังพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์บอลไทย 1 เดือนที่ผ่านมาเราเชียร์แต่ประเทศอื่น อดหลับอดนอน ดูประเทศอื่น เชียร์ประเทศอื่น แต่ทำไมฟุตบอลทีมชาติตัวเองหรือในบ้านตัวเองทำไมเราต้องไปดูในลิงก์เถื่อน หรือทางช่องทางธรรมชาติ วันนั้นผมตื่นขึ้นมาและเห็นข่าวว่าบรูไนแพ้เราไป 5-0 ผมเลยเช็คข่าวว่าช่องไหนถ่าย แต่ก็ไม่มีเจ้าไหนถ่ายได้จริงๆ ผมเลยรู้สึกเสียดาย ผมได้ติดต่อไปยังกกท.หรือการกีฬาแห่งประเทศไทย ผมบอกว่าช่วยเจรจาให้ผมหน่อยได้ไหม อยากให้คนไทยได้ดูบอลช่วงปีใหม่นี้ เราเจอเรื่องหนักๆกันมาหลายปีแล้ว และผมหวังว่าเราจะได้ดู และหวังว่าเราจะได้แชมป์อาเซียนครั้งนี้ด้วยสำหรับทีมชาติไทยทีมอันดับ 111 ของโลก เจ้าของแชมป์อาเซียน 6 สมัยจะเปิดรับการมาเยือนของฟิลิปปินส์ทีมอันดับ 134 ของโลก ที่ยังไม่เคยสัมผัสแชมป์รายการนี้ จะแข่งขันกันในวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยนะครับ